แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยายเจริญกาดจันทร์ อายุ เจ็ดสิบ ปี บ้านเลขที่ สองแปดหกทับสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเหล่า ตกใจสุดขีดที่มีคนมาบอกหลานชายเกิดอุบัติเหตุถูกรถเก๋งชน ที่เพิ่งไปทำพิธีปัดเคราะห์ให้หลานชายในวัย สิบสี่ ปี หรือน้องคิม ที่รถจักรยานยนต์ล้มเองเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่วัดพระธาตุช่อแฮมาแล้ว บอกไม่ให้ขับรถ จนมีเพื่อนมารับพาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกบ้านและมาส่งตลอดในช่วงนี้ และมาถูกรถเก๋งเฉี่ยวชนอีกในวันนี้ ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายเพื่อน รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า สกูปปี้ไอ หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่ขไข่ สามสามสี่เก้า แพร่กำลังเลี้ยวเข้าซอยติดถนนสายคันคลองหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเหล่า อำเภอสูงเม่น ถูกรถเก๋งนิสสัน ทะเบียนกไก่ททหาร สี่ห้าหก แพร่ ที่ขับโดยหญิงวัยกลางคนที่ขับตามกันมา เบรกไม่ทันจึงเฉี่ยวชนทั้งคนขับและคนซ้อนจักรยานยนต์บาดเจ็บทั้งสองคน เหตุเกิดปากซอยตรงกันข้ามร้านขายปุ๋ยทรัพย์ไพศาลสาขาตำบลบ้านเหล่า หน่วยกู้ภัยสูงเม่นนำผู้บาดเจ็บทั้งสองรายนำส่งโรงพยาบาลสูงเม่น ร้อยตำรวจเอกประพันธ์เสียงหวาน รองสารวัตรสอบสวนปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.บ้านกวาง อำเภอสูงเม่น ตรวจบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานก่อนนำรถคู่กรณีทั้งสองคันไปสภ.บ้านกวาง เพื่อให้คู่กรณีได้ตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันส่วนยายเจริญคงต้องทำพิธีเรียกขวัญหลานชายอีกรอบ บอกไม่ให้ขับรถแต่ซ้อนท้ายก็ยังได้เจ็บ ก็คงต้องให้ระมัดระวังเรื่องการขับขี่ยานพาหนะต่อไปค่ะ
แหม
แต่แต่จะเริ่มมันแสลมไปกำมึงเหรอ
แล้ววันนี้ ฝนตกหาแหลกนะวันนี้อย่างนะไม่เฮ้ยหลายวันกันนะ
อืม
ก่อนก่อนเปลี่ยนฮอสโซไอ้ตัวน่ะ
ไอคนซ่อนเนี่ยนะสแลบ
เจ้าหลานบ่าวเจ้าก่อทำงานอยู่อยุธยาพุ่นน่ะพ่อมันก็ลาโอ้โหกันย่างปากกำเดียวหนู
ไปเจ็บ
แล้วพอดีได้ยินเสียงรถเลยก็ว่าโอ้รถไปมาจนกันไหนน่ะก็ยืนอยู่หน้าบ้านน่ะซักกะควักกะโบ ตะกี้มันขึ้นก็ว่าหล่องมันเป็นกี่ก๋วยเตี๋ยวรถไอ้น้อย
ยาย ยายคนซ่อนนี่ได้เจ็บกว่าสแลบไปแล้วนะ
เจ็บอ้ายทะเลาะไม่เดียวไม่ได้ไปไหนล่างแผลกับอนามัยสองวันกะเนี่ย
สงเคราะห์แล้วไหมก็
ไปสะเดาะเคราะห์เจ้าแฮวันนั้นอามปาไปนะ
โอ้วันนี้ก็มาโดนซ่อนแหมเนาะ
โอ้หาอาจารย์พรมานี่เนี่ยนี่กัน เนี่ยเกี่ยวกัน
ต้องต้องซ่อนขวดแหนมเตี้ยละ
วันนั้นก็จะได้ซ่อนเจ้าตีหน้าบ้านปอกับนันคนเนี่ย
อืม
ก็จะมันนั่นผีแต่หูหนักเลยอย่างนี้
แหงเหรอวันนี้ได้ยินแหงเหรอ
บัดจีว่าแห้งเหมือนกันฮะซักผ้าอยู่บ้านหนูซัวตะขวงตะเงาหนู นั่นซักกะควักเขาก็บุ้งว่าควักอะไรอย่างมาเฮานั้น
อันนี้เป็นจะเป็นลมที่ข้างได้ข้างมาน่ะถ้าถ้าจะพูดเป็นลูกหลานตัวนะ
ร้อย
อีน้องอีน้องที่ออกกำลังกายที่จอนเขาในนั่นน่ะ เห็นแล้วก็ต้องเสียเขาไปไหนเขาเนี่ย
ติดแต่เต
แล้วแล้วก็ถ่าย
แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่